ก็บรรยากาศ ริมโขงที่ตัวเมืองสะหวันนะเขตครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศด้านหน้าของเราก็จะเป็น ท่าเรือครับท่าเทียบเรือซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเรือข้ามฟากแล้วนะครับก็ น่าจะปิดด่านถาวรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ตรงข้ามก็จะเป็นโรงแรม แสนสบายแล้วก็เป็นเหมือนแต่ก่อนก็จะเป็นแบบเหมือน ร้านขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ครับของฝาก แต่ท่านผู้ชม อยู่ด้านหน้าของเราครับ เป็น คาเฟ่อเมซอนที่เปิดใหม่ เมื่อวันสองวันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นคาเฟ่อเมซอนที่ อยู่ติดริมโขงครับ ที่ เป็น คาเฟ่แรกของตัวเมืองสะหวันนะเขตเลยครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศภายในร้านครับ ผู้คนมากมายก็มาที่คาเฟ่อเมซอนครับปกติก็จะมีตามปั๊มน้ำมัน หรือว่าอย่างเราไป มาที่แล้วก็อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปั๊มที่อยู่ เซโนครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ โอ้เปิดวันแรกคนเยอะแล้วครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศภายในร้านครับเดี๋ยวเราจะมาชิมเมนู ที่สปป.ลาวคาเฟ่เมซอนว่ามันจะแตกต่างจากที่ไทย ไหมครับนี่ครับน้องพนักงาน คาเฟ่ครับบรรยากาศภายในร้านครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนู นี่ครับก็จะเหมือนที่ไทยครับเพียงแต่ว่า เมนูแต่ละเมนูก็ เหมือนที่ไทยครับเพียงแต่ว่าผิดที่ตัวหนังสือครับเขาจะเป็นตัวหนังสือภาษาลาวครับท่านผู้ชมครับ สบายดี ของพี่เอาเป็นโกโก้เย็น ใช่ ใช่แก้วหนึ่งจอกหนึ่ง 36,000เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปชมบรรยากาศ ด้านบนครับของ คาเฟ่อเมซอนที่อยู่ ริมโขง เมืองไกรสอนพรหมวิหารหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบ เป็นห้องอะไรเอ่ยอ๋อ นี่ครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านบน ที่อยู่ ชั้น2ครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน outdoor ครับ มองเห็นวิวริมโขง ประมาณนี้ครับ อันนี้98โกโก้เย็นเนาะ
แม่ ขอบใจเด้อ
โดย
บัตรคิวที่100ต้องดื่มได้เลย
ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้มาแล้วครับเป็นโกโก้เย็นครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่า เมนูจะต่างจากที่ไทยไหมครับ
โตอันนั้นได้ใช้ เอามียังอันนี้มันคือปีตัวหนังสือมันคือปี
สดชื่นครับ ก็ถือว่าก็แทบจะไม่ต่างกันกับที่อยู่ที่ไทยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศภายในร้านครับ
เออยังไม่ได้เออเพราะว่าต้องมาเชื่อม